เบรกขายขำมาขายสวย แจ็คกี้ ชาเคอรีน เสิร์ฟออร่าสุดว้าวในลุคนุ่งผ้าซิ่น ดาเมจความสวยหวาน มาเต็มเฟรมชวนใจละลายมาก เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในโหมดไหน ขายฮาหรือว่าขายสวยก็เป็นต้องทำเอาเหล่าแฟนคลับถูกอกถูกใจกันทั่วแน่ อาจริงริงสำหรับนักแสดงสาว แจ็คกี้ ชาเคอรีน ที่ล่าสุด สาวเจ้าก็เพิ่งจะขอเบรกความขายขำมาขายสวยในลุคหวานละมุนและเรียบร้อย นุ่งผ้าซิ่น งดงามแบบฉบับสาวไทยกันบ้าง แซ่บเวอร์ มาร์กี้ อวดลุคร้อนฉ่าจุดไฟฉลองวันเกิดวัย 33 ปี นิวเคลียร์ ปล่อยภาพชวนเอ็นดู น้องไทก้า โฮรับเปิดเทอมวันแรกแย้มพรุ่งนี้ลูกชายจะไม่ร้องแล้ว ไฮโซกี้ ลงรูปคู่ยินดี เศรษฐา นั่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เจอชาวเน็ตแห่ฟาดรัวๆ โดยงานนี้สาว แจ็คกี้ ก็ได้เสิร์ฟลุคสวยหวานเรียบร้อยชวนใจละลายให้ได้ชมกันแบบรัวๆ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวและไม่ลืมที่จะแท็กตรงถึงตากล้องคนดังอย่างแอดแพรจักราปอง ที่ทำหน้าที่ลั่นชัตเตอร์ให้อย่างอีกด้วย เรียกได้ว่างานนี้สวยหวานดีต่อใจแบบ10 เต็ม 10 สุดๆ ขณะที่ทางด้านเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับ หลังจากที่ได้เห็นลุคดังกล่าวของแจ็คกี้แล้วนั้น ต่างก็แห่เข้ามากเดนและคอมเมนต์สาดคำชมกันสนั่น